รู้หรือไม่ว่าทำไมต้องประกอบคอมกับ iHAVECPU แอดมินตอบไวพร้อมตอบทุกข้อสงสัยของคุณ มีผล test ให้ชมกันด้วยโดยพี่เปา iHAVECPU test เองกับมือ งานคุณภาพด้วยช่างประกอบมืออาชีพ เช็ค QC และจัดส่งด้วยขนส่ง DHL แถมลดไปอีก 1,000 บาท เมื่อรับคอมที่ร้านทั้ง 5 สาขา ไม่ว่าจะเป็นนครนายก รามอินทราบางพลัดเดอะโฟร์รังสิต
และสาขาล่าสุดบางแสนนั่นเอง และอีก 2 สาขาใหม่ส่งท้ายปี ติดตามกันได้เลยครับ รออะไรอยู่ล่ะฮะ มาช็อปกันได้เลยที่
iHAVECPU ครับ และนี่คือเมาส์ที่ว่ากันว่าโหดที่สุดและดีที่สุดจาก Zowie EC-CW ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของเมาส์นั่นเอง ซึ่งแน่นอนนักกีฬาไม่ต้องเป็นนักกีฬา e-sport หรอกเอาเป็นว่าเป็นแบบคนที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันนั้น สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเมาส์ ถ้าคีย์บอร์ดเป็นเท้า เมาส์ก็เป็นมือ แต่ว่าในระดับออฟฟิศเราคงใช้เมาส์ตัวไหนก็ได้ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าถ้าในระดับสาย e-sport หรือว่าสาย FPS หรือว่าสายเกมเมอร์ที่ต้องการการเล่นเกมแบบจริงจัง หรือว่าเล่นเกมแบบไม่อยากแพ้ รวมถึงอุปกรณ์ gaming เนี่ยก็มีผลต่อการแพ้การชนะ มีผลต่อเกมโดยรวมมีผลต่อความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันจะมีเมาส์ประเภทหนึ่งที่เป็นเมาส์แบบราคาสูงเจ็บแต่จบยกตัวอย่างทางซ้ายมือของผมตัวนี้คือตัว Zowie EC-CW ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งออกแบบมาเนี่ยมีให้เลือกซื้อหลากหลายขนาดเพื่อออกมาให้มันตรงกับมือ หรือว่ามันถูกกับมือมากสุด เพราะว่าสุดท้ายแล้วจำไว้นะครับมือคนเราไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ย Zowie EC-CW ตัวนี้จะมีหลากหลายขนาดด้วยราคาที่มันอาจจะดูสูง แต่เราไว้ใจได้ด้วยแบรนด์ของตัว Zowie เองนะครับ ตัวนี้ก็คือจอเขาทำดีเหตุผลอะไรที่เมาส์เขาทำได้ดี ในราคา 5,690 บาทนั่นเองเนาะคราวนี้เป็นเมาส์สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ กล่องก็จะเป็นกล่องดำสนิทเนาะเป็นโทนดำแดง สไตล์มินิมอลอยู่แล้ว นี่คือ BenQ Zowie EC1-CW ตรงนี้นะครับ Mouse for e-sport เลยนะ ไม่ใช่ for gamer นะ ไม่ได้ for user ด้วยนะ for e-sport นี่มันแบบสำหรับการแข่งขันโดยเฉพาะทันทีทันใดเลยทีเดียวเชียวอะเห็นปะมันก็ดีไซน์แบบเรียบง่ายนะครับ ข้างนอกตรงนี้เนาะอันนี้ทำในไต้หวันด้วยนะครับ แล้วก็นำเข้ามาโดย BenQ Zowie นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องเมาส์ตัว EC-CW ตัวนี้กันนะครับในราคา590 จะเป็นยังไงฮะ เปิดกล่องออกมาฟึบขึ้นมา ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ไม่มีอะไร ข้างบนเนี่ยจะบุอย่างดีนะครับ และข้างในเนี่ยจะมีตัวเมาส์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเมาส์กัน ในกล่องมีอะไรอีก อันนี้จะเป็นตัวโฟมที่แบบพอดีฉีดโฟมขึ้นมาพอดีเป๊ะเลย เห็นไหมพอดี และอันนี้จะเป็น stand นะครับสำหรับตัวตั้งเมาส์ชาร์จแบตได้ใช่ไหมใช่แหละ นี่ stand ที่สำหรับชาร์จแบตให้เมาส์ได้ ข้างในมีอะไรอีกครับ ข้างในจะมีตัวแปลง Type A เป็น Type C อันนี้ปกติเรารู้อยู่แล้ว Type A เป็น Type C เพราะว่าเมาส์ตัวนี้น่าจะต่อพวกคอนโซลต่อพวกอะไรหลายๆอย่าง เอาจริงแล้วต่อ Type C ก็ได้ ต่อแบบ Type A ก็ได้นะครับ ขาดไม่ได้คืออะไร receiver นะครับ จะมี receiver มาให้ด้วยนะครับ ก็คือเอาไว้รับสัญญาณนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมาส์ตัวนี้ดูก็รู้แล้วจะเป็น wireless ใช่ไหมครับ เป็น wireless ข้างในกล่องก็จะมีกล่องดำมีกล่องนึงน่าจะเป็นสายครับคราวนี้ โอ้โห สายอย่างดีเลยนะ นี่คือสายถักอย่างดีครับจาก Zowie ตัว EC-CW ตรงนี้นะครับอ่ะแกะออกมา สายถักอย่างดี สายยางแหละแต่ว่าหุ้มนะครับ หุ้มตัวสายถักอีกทีทำให้ป้องกันการสายเปื่อยท่านใช้ได้แบบระยะยาวนะครับ สายยาวมาก ยาว น่าจะเกิน 2 เมตรครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ Type A ครับ เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ ในกรณีที่ชาร์จแบตหรือว่าใช้แบบมีสาย มีตัวป้องกันสนามแม่เหล็กด้วยนี่ข้อดีของเขาเราต้องอธิบายก่อนว่าเมาส์ Zowie ตัวนี้เนี่ยตัว EC1 เนี่ยเลข1เนี่ยหมายความว่าเป็นตัวที่ใหญ่สุดนะผมแจ้งอย่างนี้ก่อนเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดมีไซส์ L M กับ S ECW1 จะน้ำหนักอยู่ที่ 79 กรัมครับ 79 กรัม ถ้า ECW2 จะเป็นไซส์ M นะครับถ้าไซส์ S ก็จะอยู่ที่ 76 กรัม ก็คือ EC3 CW นั่นเองที่ผมถืออยู่คือ EC1 คือตัวใหญ่สุดนั่นเองนะครับแต่ออกแบบมาเนี่ยดูทรงก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ universal นี่มันไม่ให้จับทั้งซ้ายและขวา มันบังคับจับขวาโดยเฉพาะอย่างนี้ เต็มมืออย่างนี้เห็นไหมครับเต็มมืออย่างนี้เป็นเมาส์ wireless ที่จับได้เต็มอุ้งมือและลักษณะการจับเนี่ยดูก็รู้ว่าเป็น palm grip palm grip คือใช้ตัวนี้เป็นตัวจับ เพราะว่าหลังมันโด่งมาก ตัวนี้เปลี่ยน cover ไม่ได้นะ แต่หลังมันโด่งมาก ตัวนี้มีสกรีนโลโก้ Zowie แล้วก็การดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นแบบ ergonomic นะ คือเน้นความเรียบง่ายเป็นหลักนะครับเห็นไหมเนี่ยก็คือจับปุ๊บพอดีปั๊บเลย ปุ่มมาตรฐานครับ basic เลย forward backward คลิกซ้าย คลิกขวา scroll คลิกตรงนี้นะครับมาตรฐานตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมจุดเด่นของตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็คืออันดับแรกคือมันปรับ DPI แล้วก็ report rate ที่ใต้ตัวเมาส์ได้เลยมันก็จะมีโปรแกรมซอฟต์แวร์อยู่แล้วเนาะปรับได้เลยครับ แล้วก็ตัว Hertz นะครับก็ปรับได้เลยนี่สามขนาดคือ 125 500 แล้วก็ 1000 Hertz นะครับเซนเซอร์เป็น PAW 3370 คือ plug and play นะคือเสียบแล้วใช้งานได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้ driver นะครับคือเซนเซอร์ตัวนี้เป็นแบบ optical นะครับให้ความละเอียดด้วยค่า polling rate เนี่ยสูงสุด 1,000 Hz แต่ว่าเราก็สามารถที่จะปรับลดได้นี่ 1,000 Hz แล้วก็ลดลงมาแค่ 125 500 Hz อะไรประมาณนี้นะครับแล้วยังสามารถปรับความไวได้สูงสุดที่ 3,200 DPI นะครับตัว enhanced receiver คือตัว receiver ตรงนี้นะครับเป็นตัวรับสัญญาณแยกซึ่งมันจะช่วยเพิ่มนะครับเป็น enhanced ก็คือไม่ใช่แบบ wireless แบบปกติ มันจะช่วยเพิ่มความเสถียรในการเชื่อมต่อแบบไร้สายด้วยนะครับหลบหลีกสัญญาณรบกวนได้ดีนะครับเพราะว่า ด้วยความที่เราเป็นสายเกมเมอร์สาย e-sport เนี่ยถ้ามัน delay หรือมีความ latency สูงเนี่ยมันจะให้เกิดอาการแบบเขาเรียก lag หรือว่าแบบโหลดข้อมูลไม่ทันจริงๆ เพราะว่ามันจะเกิดการ delay พูดง่ายๆดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ enhance ตัว receiver ตัวนี้เนี่ยมันจะลดการ delay แทบไม่ delay เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ช่วยหลบหลีกสัญญาณด้วยเพราะว่าในงานแข่งเนี่ยแน่นอนเมาส์ไร้สายมีกี่ตัวมีเป็นร้อยๆตัวถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะช่วยให้หลบหลีกได้ด้วยคือทำงานแบบเสถียรภาพคือของใครของมันด้วยนะครับไม่หลงอุปกรณ์ซึ่งกันและกันนะครับในการแข่งขันมันมีคนใช้เยอะอย่างต่ำก็30-40 คนแล้วล่ะใช่ไหมอันนี้คือ receiver ปกติ แต่ว่า enhance receiver ตัวนี้นี่คือตัวรับสัญญาณแยกเนี่ยตัวนี้แหละจะช่วยเพิ่มความเสถียรภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สายและช่วยหลบหลีกสัญญาณรบกวนได้ เวลาเราใช้สถานที่ที่คนเยอะหรือว่าใช้ในงานแข่งเนี่ยที่อุปกรณ์ไร้สายมันเยอะเหลือเกินนะคีย์บอร์ดเมาส์หูฟังอะไร wireless บ้าง อันเนี้ยจะช่วยหลบหลีกสัญญาณรบกวน เมื่อต้องใช้ในสถานที่ที่มีการทำงานของแบบอุปกรณ์ไร้สายจำนวนเยอะมากๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเป็นแท่นชาร์จเมาส์ได้อีกด้วย อันเนี้ยเหมาะสำหรับเราเล่นอยู่บ้านคนเดียว ถ้าเราใช้ receiver ตัวนี้ถูกต้องไหม นี่คือ receiver ปกติที่เขาแถมมา แต่ถ้าคุณต้องการเอาไปใช้ในการแข่งขัน หรือว่าแบบอยากเพิ่มความเสถียรภาพในการไร้สาย หรือว่าไปในงานแข่งขันที่มีอุปกรณ์ไร้สายจำนวนมาก กลัวหลงสัญญาณ กลัวสัญญาณพันกัน กลัวสะดุดกลัวนี่กลัวนั่นให้ใช้ตัวนี้ Enhanced Receiver ตัวนี้นะครับ นอกจากจะเป็นตัวปล่อยสัญญาณเป็น receiver ตัวใหม่แล้วเนี่ย มันสามารถที่จะเป็นแท่นชาร์จได้ด้วยนึกออกไหมเป็นแท่นชาร์จได้ด้วย คือเมาส์ตัวนี้ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยใช้ได้นาน 70 ชั่วโมงนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Type C ใช่ปะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Type C แล้วแค่ต่อ Type C ครับใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็เสียบเข้าคอมก็เป็น receiver ละก็ไร้สายซะอารมณ์เหมือนแบบเนี่ยตั้งอย่างเงี้ยแล้วก็เสียบเข้าคอมใช่ไหมไร้สายแล้วก็เล่นไปเล่นไปพอแบตหมดปุ๊บก็ชาร์จ ปุ๊บจบ แต่ว่าถ้าสมมติต้องการชาร์จตรงชาร์จได้ไหมชาร์จได้นะครับมันจะมีรูให้เสียบ Type C เข้าไปชาร์จตรงได้ดังนั้นการดีไซน์ของเมาส์เนี่ยจะเป็นดำคลิปแดงตรงนี้ ตัวรับสัญญาณแท่นชาร์จ standalone นะครับก็คืออันนี้ตัวนี้นั่นเองที่จะเป็น receiver ใช่ไหมเนี่ยออกแบบใหม่ปรับปรุงใหม่ด้วยคุณภาพพรีเมียมช่วยให้ผู้เล่นมืออาชีพแสดงศักยภาพสูงสุดในการแข่งขันด้วยนะครับแน่นอนการแข่งขันน่ะมันจำเป็นอยู่แล้วสมมติแบตหมดเนี่ยระหว่างพักเนี่ยเราก็เอามาชาร์จแบตได้ง่ายเห็นปะพักมือได้เลย ด้วยดีไซน์ตัวรับสัญญาณและเสาอากาศที่ได้รับการปรับปรุงในส่วนด้านหน้าของเมาส์ช่วยลดโอกาสในการส่งสัญญาณรบกวนที่ไม่คาดคิดด้วยครับและหลีกเลี่ยงความผิดพลาดในการให้ประสิทธิภาพก็คือตัวส่งสัญญาณจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับเล่นขนาดนี้เลยนะการออกแบบที่เรียบและโค้งที่ส่วนด้านหน้า ช่วยให้วางนิ้วนางและนิ้วก้อยติดกันสะดวก เรามาดูสเปคของมันครับ DPI ครับ ปรับได้ 400 800 1,600 สูงสุดที่ 3,200 ครับ Report Rate 125 500 1000 Hz ก็คือ Polling Rate นั่นแหละนะครับ แล้วก็ USB ครับ เป็น USB 2.0 3.0 Plug and Play ครับ button ก็คือ 5 button ก็คือ basic เลย 5 button คลิกซ้าย คลิกขวา ตรงกลางเป็น 3 ปุ่มละ เลื่อนบนเลื่อนหน้านี่เราไม่นับ แล้วก็ forward backward scroll wheel 24 step ครับ Click response ก็มีให้เลือกระหว่าง fast แล้วก็ normal connectivity เป็น 2.4 GHz wireless นั่นเอง battery life 70 ชั่วโมงครับ constant movement ก็คือว่าเป็นการเคลื่อนไหวในลักษณะของปกติ 70 ชั่วโมง ถ้าเราเล่นเกมวันละ 4 ชั่วโมง ก็เกือบ 20 วันนะครับก็แบตจะหมดนะครับ โอเคไหมอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมี 1 ก็เลยตัวเมาส์ Zowie ตัวนี้ที่เป็น wireless gaming เมาส์ตัวนี้ Zowie EC จะ 1 2 3 แล้วแต่ขนาดของเมาส์นะครับก็คือที่เป็นตัว wireless นะครับแล้วก็ dongle wireless คือตัวนี้ แล้วก็มีแท่น Enhance Receiver ก็จะเป็นตัวนี้ Type C adapter ตัว Type A ก็จะเป็นตัวนี้เผือกหัวแปลงนะครับ แล้วก็สายที่เป็น USB Type C Type A ที่ผมให้ดูไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ นี่คือเมาส์ที่ว่ากันว่าออกแบบมาเพื่อ e-sport อีกตัวนึงที่น่าสนใจสำหรับซีรีส์ EC-CW ตัวนี้มีให้เลือก L M S ตัวนี้คือขนาดนะ L M S ที่ผมถืออยู่ขนาด L โดยการดีไซน์ผมดูแล้วมันก็คือมันสไตล์เดียวกับพวก G Pro Superlight หรือว่ายี่ห้ออื่นที่ดังที่เน้นความเรียบง่ายเป็นหลัก หรือว่า Loga ตัวท็อป Pulsar ตัวท็อปอะไรต่างๆนะคือถ้าเทียบแต่ตัวขนาดของมันเนี่ยมันใหญ่นะ แต่มันหนักแค่ 79 กรัมเองนะครับ ถือว่าเบามากนะครับ ตัวนี้มีโลโก้ BenQ และปุ่มน้อย มินิมอลจัดๆ ออกแบบตามหลัก Ergonomic Design ใส่ใจด้วยความละเอียดนะครับ พิสูจน์โดยนักวิทยาศาสตร์อยู่แล้ววิจัยมาหมดแล้ว การจับมั่นคงนะครับ จับได้เต็มทุกอย่างเลย เซนเซอร์เป็น PAW ความพิเศษของมันที่มันไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเลย คือมันมีตัว Enhanced Receiver 5,690 ครับสำหรับเมาส์ตัวแข็งและผมมองว่า 5,690 นั้น ถ้าแลกกับการชัยชนะของคุณ หรือว่าคุณเป็นนักกีฬา e-sport กับการลงทุนกับอุปกรณ์ที่คุณซื้อมาแล้ว คุณได้เปรียบซื้อมาแล้ว คุณไม่มีปัญหาซื้อมาแล้ว คุณไม่มีเสียงรบกวนคุณซื้อมาแล้วมันเข้ามือ 5,600 ไม่แพงเลย จริงไม่จริงครับ นี่คือ Zowie EC-CW Series ครับ 5,690 บาทครับ มีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับ